จะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อนักแต่งเพลงระดับปรมาจารย์ ได้เจอกับเด็กผู้หญิงอายุแค่ หก ขวบ แล้วก็นิยามเธอว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์
ครับ
แต่มันไม่ใช่เพราะพรสวรรค์นะ แต่เป็นเพราะความเข้มแข็งทางใจที่มันน่าทึ่งมาก
อืม
แต่แล้วอีก หก ปีต่อมาค่ะ การเจอกันครั้งที่สองเนี่ย กลับทำให้เขาต้องตกตะลึงไปเลย
ตะลึงนี่คือเพราะอะไรครับ
ไม่ใช่เพราะจำเรื่องราวของเธอได้นะคะแต่เพราะจำศิลปินที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ได้เลยต่างหาก
ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของน้องต้นข้าวสุปรียา ผ่านข้อมูลหลายสิ่งที่เราได้มาค่ะ เป็นเรื่องราวการเติบโตที่น่าสนใจจริง
ใช่ครับ คือมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่าแค่เด็กสู้ชีวิตคนหนึ่งนะ สิ่งที่น่าสนใจในแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เรามีเนี่ย คือมันเปิดให้เราได้วิเคราะห์เลยว่า ประสบการณ์โดยเฉพาะความลำบาก มันสามารถกลายเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างศิลปินขึ้นมาได้ยังไง
ๆ อ๋อ
เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ประวัติชีวิต แต่คือการสำรวจว่าอะไรที่มันเปลี่ยนเด็กน้อยคนนั้น ให้กลายเป็นศิลปินที่น่าเกรงขามในวันนี้ได้ เราจะมองผ่านสองช่วงเวลาสำคัญเลยครับ เหมือนเป็นภาพ before after ที่ต่างกันสุดขั้ว
คือตอนอายุ หก ขวบกับตอนกลับมาอีกทีตอน สิบสอง ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เราต้องย้อนไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อน ภาพแรกเลยที่คนทั้งประเทศได้เห็นน้องต้นข้าวก็คือในรายการไมค์ทองคำเด็กเมื่อหลายปีก่อน
ครับ
ข้อมูลที่เรามีเนี่ยช่วยให้เห็นภาพวันนั้นชัดมากเลย คือเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ อายุ หก ขวบ ผมสั้นหน้าม้าใส่ชุดเอี้ยมน่ารักน่ารัก
ดูเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่ความไม่ธรรมดามันซ่อนอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะ
ปกติเวทีเด็กแบบนี้เราก็จะคาดหวังความสดใสใช่ไหมครับ พ่อแม่มายืนให้กำลังใจข้างเวที
แต่สถานการณ์ของน้องต้นข้าวกลับตรงกันข้ามเลย พอพิธีกรถามถึงคุณพ่อคุณแม่ น้องก็ตอบแบบตรงไปตรงมาเลยว่า พ่อแม่แยกทางกันแล้ว แม่มีครอบครัวใหม่
ส่วนพ่อ
อยู่ในเรือนจำดิฉันว่านี่เป็นจุดที่ทำให้ทุกคนในสตูวันนั้นต้องแบบชะงักไปเลยนะ
อืม เด็กหกขวบพูดคำว่าเรือนจำออกมา
ใช่ค่ะ ด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยมาก แววตาก็ใสซื่อ มันไม่มีฟิลเตอร์ของความอายหรือความเศร้าอยู่เลย
เหมือนเป็นแค่การเล่าความจริง
แล้วหมัดฮุกที่โทที่ทรงพลังที่สุดก็ตามมาค่ะ ตอนที่น้องถูกถามว่าอยากได้ของขวัญอะไรไหม
ครับ
เธอบอกว่า หนูไม่อยากได้ของขวัญอะไร หนูอยากได้กอดจากพ่อค่ะ
โอ้โห ประโยคนี้มันมันทรงพลังมากนะ เพราะมันคือความขัดแย้งที่สมบูรณ์แบบเลย ระหว่างโลกของผู้ใหญ่ที่มันซับซ้อน เจ็บปวด กับความต้องการพื้นฐานที่สุดของเด็ก
ก็คืออ้อมกอด
ใช่ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอมีไม่ได้ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ ข้อมูลชี้ว่าครูสลาคุณวุฒิซึ่งเป็นกรรมการวันนั้น ท่านมองเห็นอะไรที่ลึกกว่าความน่าสงสาร
ท่านเห็นอะไรเหรอคะ
ท่านเห็นสภาวะทางอารมณ์ที่มันผิดปกติของเด็กคนนี้
ผิดปกติในแง่ไหนคะ
ในแง่ของความเข้มแข็งครับ เด็กที่เจอเรื่องแบบนี้ ปกติก็ควรจะเศร้าซึมเก็บตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หรืออาจจะก้าวร้าวไปเลย
ครูสลาต้องพูดประโยคที่กลายเป็นภาพจำของเธอออกมา
ประโยคที่ว่า
ครูยกให้หนูเป็นเด็กมหัศจรรย์คนหนึ่งเลยนะ เพราะหนูอารมณ์ดีได้ท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่น่าจะอารมณ์ดีได้เลย
อ๋อ คำว่ามหัศจรรย์ในที่นี้เลยไม่ได้หมายถึงพรสวรรค์การร้องเพลง
ไม่ใช่เลยครับ แต่หมายถึงความมหัศจรรย์ในการจัดการอารมณ์ของตัวเอง
เข้าใจแล้วค่ะ คือภาพจำแรกไม่ใช่นักร้องเสียงดี แต่เป็นเด็กที่เข้มแข็งและน่าเห็นใจ
นี่คือจุดเริ่มต้น ก่อนที่เธอจะหายไปจากหน้าจอทีวีไปนานถึง หก ปี
ใช่ค่ะ และช่วง หก ปีที่หายไปเนี่ยแหละ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย
ครับ
มีแหล่งข้อมูลหนึ่งใช้คำได้น่าสนใจมากว่า เธอไม่ได้หายไปวิ่งเล่น แต่เธอหายไปสู้ชีวิต
โห เป็นคำที่สรุปได้ดีมากเลยนะ
แล้วภาพก็ตัดมาอีกครั้งค่ะ หก ปีต่อมาในรายการดวลเพลงชิงทุน
อ่าฮะ
มีเด็กผู้หญิงอายุ สิบสอง ปีเดินเข้ามาในสตูในชุดนักเรียนกางเกงวอร์มธรรมดาธรรมดาเลย
แต่มีบางอย่างไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องหันไปมองคือ เธอไม่ได้เดินมาตัวเปล่า แต่เธอกำลังลากลำโพงใบใหญ่เข้ามาด้วยตัวเอง
โอ้โห สัญลักษณ์ของลำโพงนี่สำคัญมากเลยนะ คือปกติผู้เข้าแข่งขันจะมาพร้อมความฝันความหวังใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่การที่น้องต้นข้าวลากลำโพงเข้ามาเอง มันเหมือนเป็นการประกาศตัวตนแบบไม่ต้องพูดเลยว่า ฉันไม่ได้มารอโอกาส แต่ฉันสร้างโอกาสของฉันเองมาตลอด
จริงด้วย
ลำโพงใบนั้นมันไม่ใช่แค่เครื่องเสียงละ แต่มันคือเครื่องมือทำมาหากิน คือเพื่อนร่วมรบ คือสัญลักษณ์ของนักดนตรีอาชีพข้างถนน
มันเปลี่ยนสถานะจากผู้เข้าแข่งขันเป็นนักสู้ทันทีเลย
ใช่เลยครับ
แล้วพอพิธีกรถามเธอก็ตอบอย่างภูมิใจเลยว่าเอาอุปกรณ์เปิดหมวกมาด้วยค่ะ แล้วก็เล่าว่า หก ปีที่หายไป ก็คือไปร้องเพลงเปิดหมวกหาเงินเลี้ยงย่า
ตามตลาดนัด ถนนคนเดิน
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่ริมสะพานข้ามแม่น้ำแคว ที่น่าตกใจคือบทสัมภาษณ์หนึ่งบอกว่าเธอเริ่มทำแบบนี้ตั้งแต่อายุแค่ห้าขวบด้วยซ้ำ
นี่คือสิ่งที่แหล่งข้อมูลหลายชิ้นเรียกว่าโรงเรียนชีวิตครับ
อืม
แต่เราต้องเข้าใจก่อนนะ ว่าคำนี้มันไม่ได้สวยหรู โรงเรียนชีวิตที่ว่าเนี้ยมันคือการยืนหยัดท่ามกลางแดดร้อนฝนตก
การเจอสายตาผู้คนหลากหลายแบบ
ถูกต้องครับ ทั้งคนที่ชื่นชม คนที่เมินเฉย หรือคนที่ดูถูก มันคือการฝึกทักษะการแสดงและการสื่อสารในระดับที่เข้มข้นที่สุดแล้ว
มีรายละเอียดเล็ก ๆ อันนึงที่อ่านเจอแล้วรู้สึกจุกมากเลยค่ะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องเงินก้อนแรกที่เธอหาได้จากการเปิดหมวก สามร้อย บาท
ครับ
เด็กวัยนั้นได้เงินมาน่าจะดีใจเอาไปซื้อของเล่น แต่เธอกลับเอาไปซื้อขนมกินแค่ห่อเดียว ที่เหลือ สองร้อย กว่าบาทเอาไปให้ย่าทั้งหมด
โห มันแสดงถึงความรับผิดชอบที่เกินวัยไปมาก
และวุฒิภาวะที่ว่านี้ก็ถูกตอกย้ำด้วยคำตอบที่ทำเอาผู้ใหญ่หลายคนอึ้งไปเลย
ตอนที่พิธีกรถามว่าการเป็นเสาหลักของครอบครัวมันเร็วไปไหม
ใช่ค่ะ น้องต้นข้าวตอบกลับมาทันทีเลยว่า ไม่เร็วไปค่ะ เพราะหนูไม่รู้ว่าย่าจะมีชีวิตอยู่อีกนานแค่ไหน หนูอยากตอบแทนบุญคุณเขาให้เร็วที่สุด
อื้อหือคำตอบนี้มันมันลึกซึ้งมากนะ มันไม่ใช่แค่ความกตัญญูธรรมดา
ค่ะ
ก็ตอนโตแล้ว
จากเด็กหกขวบที่ต้องการอ้อมกอดจากพ่อ กลายเป็นเด็ก สิบสอง ที่กลัวว่าจะไม่มีเวลาพอที่จะดูแลย่า มันเป็นการเติบโตที่น่าทึ่งจริงๆ
ครับ
และแล้ววินาทีสำคัญก็มาถึงค่ะ ตอนที่น้องต้นข้าวในวัย สิบสอง ปี ต้องมายืนร้องเพลงต่อหน้าครูสลาอีกครั้ง
ซึ่งครั้งนี้ ปฏิกิริยาของครูสลาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย
เปลี่ยนไปแบบไหนคะ
ข้อมูลที่เรามีบันทึกปฏิกิริยาของท่านไว้ละเอียดเลยนะ ครั้งแรกเมื่อ หก ปีก่อน สายตาของท่านคือความเอ็นดู ความเห็นใจ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้มันคือสายตาของความทึ่งและอึ้งอย่างแท้จริง
ตลอดการแสดงท่านแทบไม่ละสายตาไปไหนเลย
มันเป็นสายตาของนักปั้นที่กำลังเจอเพชรที่ถูกเจียระไนมาแล้วจากธรรมชาติ
ไม่ใช่เพชรดิบอีกต่อไป
แล้วพอร้องเพลงดาวเรืองดาวโรยจบคำวิจารณ์แรกที่ออกจากปากครูสลาก็ยืนยันความรู้สึกนั้นเลย
ค่ะ
ท่านว่ายังไงนะ
เอาไม่อยากจะเชื่อว่าวิธีการร้องแบบนี้จะเกิดขึ้นในเด็กคนหนึ่ง
คำว่ารสชาติและชั้นเชิง
ดิฉันว่าคำว่าจำไม่ได้ที่เป็นธีมหลักของเรื่องนี้ มันชัดที่สุดในวินาทีนี้ล่ะค่ะ
คือไม่ใช่แค่จำหน้าตาไม่ได้
ใช่ค่ะ แต่ครูสลาจำภาพเด็กน้อยคนเดิมที่เคยนิยามว่า มหัศจรรย์ทางอารมณ์ไม่ได้เลย เมื่อเทียบกับศิลปินที่ยืนอยู่ตรงหน้า
เรามาเจาะลึกคำวิจารณ์ของครูสลากันดีกว่าครับคำว่ารสชาติกับชั้นเชิงในวงการลูกทุ่งเนี่ยมันมีความหมายเฉพาะตัวมาก
ค่ะ
ชั้นเชิงอาจจะพอฝึกกันได้ มันคือเทคนิคการใช้เสียงการเอื้อน
แต่รสชาติ
รสชาตินี่แหละครับที่มันสอนกันไม่ได้ มันคือ inner คือการถ่ายทอดอารมณ์เพลงที่มาจากความเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง
แล้วการที่น้องเลือกร้องเพลงดาวเรืองดาวโรย ที่เนื้อหามันเปรียบเปรยชีวิตศิลปินที่รุ่งแล้วก็ร่วงโรย
มันยิ่งขับเน้นรสชาติที่เธอมีออกมา เพราะเธอใช้ชีวิตแบบนั้นจริง ๆ มาตลอด หก ปี
มันคือการร้องเพลงที่ไม่ได้มาจากจินตนาการ แต่มาจากประสบการณ์ตรงล้วน
ถูกต้องครับ ครูสลาถึงกับเสริมว่า รสชาติดีมาก มันสื่อสารความเป็นดาวเรืองดาวโรย ซึ่งนั่นคือผลผลิตโดยตรงจากการไปยืนเปิดหมวก เจอชีวิตจริง มันหล่อหลอมให้เธอตีความเพลงได้ลึกซึ้งเกินวัย
จนครูเพลงระดับประเทศต้องยอมรับ
มีคำพูดหนึ่งจากกรรมการอีกท่าน คุณเป็กกี้สรีธัญญา ที่ตอกย้ำประเด็นนี้ได้ดีที่สุดเลย
อ๋อ ที่เธอร้องไห้ออกมา
ใช่ครับ แล้วก็พูดว่า หนูบริหารความลำบากได้สะใจจริง ๆ หนูคือของแท้
คำว่าของแท้นี่ทรงพลังมาก
ทรงพลังมากครับ มันหมายความว่าความสามารถของเธอไม่ได้มาจากการปั้นแต่งในห้องเรียน ไม่ได้มาจากตำรา แต่มันถูกหล่อหลอมจากชีวิตจริง ความลำบากไม่ได้เป็นอุปสรรค
แต่กลายเป็นเครื่องมือที่สร้างให้เธอเป็นศิลปินตัวจริง
ใช่เลย
พอฟังแบบนี้แล้วทำให้เห็นเส้นทางการเติบโตที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ถ้าเรามองผ่านเป้าหมายในชีวิตของเธอ จากเด็กหญิงวัยหกขวบที่ความปรารถนาสูงสุดคือสิ่งที่นามธรรมมากๆ คืออ้อมกอดจากพ่อ
ครับ ในอีก หก ปีต่อมา เธอก็เปลี่ยนไปเป็นเด็กหญิงวัย สิบสอง ที่มีความฝันที่เป็นรูปธรรม แล้วก็ทำเพื่อคนอื่น ชัดเจนมาก
นั่นก็คือการหาเงินทุน หนึ่งแสนบาท เพื่อสร้างบ้านให้ย่า
มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้รับความรักความเห็นใจ ไปสู่การเป็นผู้ให้ และเป็นเสาหลักให้ครอบครัวอย่างเต็มตัว
ซึ่งการกลับมาครั้งนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ น้องต้นข้าวกลายเป็นแชมป์ในรายการยาวนานถึง หกสิบแปด สมัย
โอ้โห
สะสมเงินรางวัลได้ตามที่ตั้งใจ และเส้นทางของเธอก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น ข้อมูลล่าสุดระบุว่าจากเด็กเปิดหมวกริมสะพานข้ามแม่น้ำแควในวันนั้น
ครับ
ตอนนี้เธอกำลังจะกลายเป็นศิลปินที่มีใบหน้าไปปรากฏอยู่บนจอที่ Times Square นิวยอร์ก
เป็นภาพที่น่าเหลือเชื่อมากนะ
มาก ๆ ค่ะ
ถ้าเราจะเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดเข้ากับแนวคิดทางจิตวิทยา นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของ post traumatic growth
การเติบโตจากความบอบช้ำ
ใช่ครับ แนวคิดนี้บอกว่า บาดแผลทางใจที่รุนแรง ไม่ได้นำไปสู่ความอ่อนแอเสมอไป ในบางคนมันสามารถกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาค้นพบความเข้มแข็งใหม่ๆ มีมุมมองต่อชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้น
ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนอยู่ในตัวตนของน้องต้นข้าวอย่างชัดเจนเลย
ความทุกข์ยากในวัยเด็กไม่ได้ทำลายเธอ แต่กลับกลายเป็นเบ้าหลอมชั้นดี ที่สร้างทั้งพรสวรรค์และความกตัญญูขึ้นมาพร้อมๆกัน
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจที่สังเกตได้จากข้อมูลต่างๆนะคะ คือดูเหมือนว่าแรงผลักดันของน้องต้นข้าวในทุกช่วงชีวิตจะมาจากคนอื่นเสมอเลย
อืม ยังไงครับ
ตอนเด็กก็คือคุณพ่อ พอโตขึ้นมาก็คือคุณย่า การกระทำทั้งหมดของเธอมีศูนย์กลางอยู่ที่ความรักและความต้องการที่จะดูแลคนอื่น
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ มันอาจจะเป็นนกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งก็ได้นะ
อ๋อ
คือการเปลี่ยนโฟกัสจากความเจ็บปวดของตัวเอง ไปสู่การทำเพื่อคนอื่น มันทำให้เป้าหมายในชีวิตมันชัดเจนและยิ่งใหญ่กว่าความต้องการส่วนตัว ซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อนที่มหาศาลมาก
ถ้าให้สรุปการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ในมุมมองของดิฉันนะ ก็คงเป็นการเปลี่ยนผ่านจากเด็กน้อยที่ทำให้คนประทับใจด้วยเรื่องราวชีวิต
ที่น่าสงสารของเธอ
สู่การเป็นศิลปินรุ่นเยาว์ที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องยอมรับในฝีมือที่แท้จริง
ใช่เลยครับ โดยไม่มีข้อกังขา
ค่ะ
แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาพิจารณาถึงที่มาของความเป็นศิลปินกันใหม่เลย
เรามักจะให้คุณค่ากับพรสวรรค์ที่ติดตัวมา หรือไม่ก็การฝึกฝนอย่างหนักในสถาบันดี
แต่เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าอาจจะมีโรงเรียนอีกประเภทหนึ่งที่เรามองข้ามไป
ๆ นั่นก็คือโรงเรียนชีวิต
ครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่ค่อนข้างท้าทายความคิดของเราไว้
คำถามอะไรเหรอคะ
ว่าเวลาที่เราชื่นชมศิลปินคนหนึ่ง โดยเฉพาะเพลงที่ต้องการความจริงใจ หรือจิตวิญญาณสูงอย่างเพลงลูกทุ่ง เวลาเราบอกว่าเราชอบรสชาติในน้ำเสียงของเขา เรากำลังชื่นชมอะไรกันแน่
เรากำลังชื่นชมผลผลิตของความยากลำบากหรือเปล่า
ครับ เรื่องนี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า ความจริงแท้หรือ authenticity ที่เราแสวงหาในงานศิลปะเนี่ย บางครั้งมันอาจจะถูกสร้างขึ้นจากประสบการณ์ ที่เราเองก็คงไม่ปรารถนาจะให้เกิดขึ้นกับใครเลยใช่ไหมครับ
อืม
เวลาที่เราฟังเพลงแล้วรู้สึกอินไปกับมัน ครั้งต่อไปอาจจะลองฉุกคิดดูว่า โรงเรียนชีวิตแบบไหนกันที่ได้สร้างสรรค์ศิลปะที่เรากำลังสัมผัสอยู่นี้ขึ้นมา